บวบสรรพคุณแบบเน้นๆ ถ้าใครไม่ชอบให้หันกลับมากิน เพราะสรรพคุณในการดูแลสุขภาพเพียบ สมุนไพรไทยพื้นบ้านต้านโรค เชื่อเถอะครับว่าบวบนั้นมีสรรพคุณในการดูแลสุขภาพมาก และถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการบำรุงร่างกายดังต่อไปนี้ครับ 1. เป็นยาเย็นสามารถใช้ดูแลสุขภาพได้คลายความร้อน 2. มีความสามารถช่วยบรรเทาอาการร้อนในในช่องปากได้เมื่อรับประทานเป็นประจำ 3. มีสรรพคุณทางอ้อมในการช่วยบำรุงโลหิตและระบบการไหลเวียนของของเหลวในร่างกาย 4. ช่วยขับลมทำให้ขับถ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องผูกท้องเฟ้อ 5. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดอาการบวมของเหงือกและฟัน ถ้าหากคุณมีปัญหาเหงือกและฟันขอแนะนำรับประทานบวบเลยครับ 6. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะหรือเป็นไข้ สามารถช่วยทางอ้อมได้ทำให้คุณรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น 7. มีประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยและผู้สูงอายุครับ เพราะบวบนั้นสามารถทดแทนสารอาหารที่ขาดแคลนได้ เพียงแค่รับประทานเป็นประจำครับ ฝากกดติดตามผลงานจากบวบในครั้งต่อไปด้วยนะครับ